โอ้โหพี่น้องเช้านี้ มุมกาแฟของน้าเล็กเนี่ย หอมสดชื่นมากเลยฮะนะ เนี่ยบรรยากาศยามเช้ากับ ดอกไม้สวยๆนะเช้าวันศุกร์ วีคเอนด์ของพวกเรา สวยมาก ดอก แก้วพวงดวงใจนะฮะนี่ ก็เป็นดอกแก้วที่ มันออกเป็นพุ่มเป็นพวงสวยงามนะ ดูแลสดชื่นมากเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่สดใสสำหรับ หลายๆคนนะก็เป็นวีคเอนด์สำหรับหลายคนอีกเช่นกันนะ ตื่นเช้ามาก็ จิบกาแฟสักแก้วกับน้าเล็กฮะมา ชมดอกไม้สวยๆกันนะเช้านี้ก็เป็นดอกแก้วพวงดวงใจ จะเห็นว่ากิ่งเขาเอ็นลงมาเพราะเมื่อคืนนี้ สัตหีบเราฝนตกหนักกลางดึกเลยโอ้โห ทั้งลมทั้งฝนแรงมากทั้งฟ้าอีก มากันสุดๆมากันเต็มๆนี่แหละ เข้าสู่หน้าฝนที่นี่เราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ ฝนฟ้าลมแรง นะ แต่เช้านี้ เรามาจิบกาแฟชม ดอกไม้สวยๆกัน แล้วมาดมกลิ่นหอมๆครับ ชื่นใจฮะชื่นใจมาก วันนี้เราก็ เนี่ยมาสดชื่นกันนะ ดอกไม้สวยจริงฮะนะ ดอกแก้วนะดอกแก้วก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูก เพราะว่า ชื่อเขาเป็นมงคลนะ คำว่าแก้วนะก็ นั่นแหละ เปรียบเทียบกับแก้วแหวนเงินทองนะ สิ่งที่ดีสิ่งที่งามนะ สิ่งที่เป็นมงคล คนไทยนิยมปลูกฮะดอกแก้วเนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้าน ตื่นเช้ามาเนี่ยหอมสดชื่นนะ ดอกเขายังหอม มีดอกทั้งปีด้วยนะ แต่อาจจะเป็นช่วงๆนะ ทิ้งช่วงกันสองเดือนสามเดือนอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ ความอุดมสมบูรณ์ของเขาแล้วแต่น้ำด้วยนะ ถ้าเป็นแก้วทั่วไปดอกส่วนใหญ่มันก็จะไม่เป็นพวงนะ ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น แก้วพวงดวงใจมันจะเป็น กลุ่มเป็นพวงนะนะ ก็เป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยที่ไม่ได้สูงอะไรมากมาย อยากให้ดอกสวยจะดอกงามก็ต้องตัดแต่งกันบ้างนะตัดให้เป็นพุ่มสวยๆดอกเก่าที่เคยออกดอกนะนี่อย่างเงี้ยอย่าไปตัดทิ้งนะอย่าไปเอาทิ้ง เพราะว่าเขาจะออกดอกตรงช่อเดิม นะ การขยายพันธุ์ของเขานี่ก็ มีทั้งเพาะเมล็ดนะและการปักชำหรือว่าการตอนนะ แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะขายกันแบบกิ่งตอนนะนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปแบบว่า ปลูกและออกดอกได้เลยนะทันที แล้วก็ขายง่ายราคาดีด้วย เอาไปก็โชว์ดอกเลยพอโชว์ดอกก็ คนก็จะมองเห็นว่าอืม มันสัมผัสได้จริงดอกใหญ่ดอกสวยดอกหอม นี่แหละ ธรรมชาติสวยๆนะน้าเล็กก็เอามาฝากกันเช้านี้ นะบรรยากาศเช้านี้ก็ สดชื่นกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ